กรณีต้นอย่างนี้หรือว่าต้นที่เรากรีดอยู่นะครับ เราจะไม่ อย่าเพิ่งราดนะเดี๋ยวต้นมันจะชะงักนะครับผมโดนปุ๋ยแล้วต้นมันจะกรีดไม่ออกเนาะแต่ถ้าต้นอย่างนี้นะครับผม เนี่ยต้นที่ตายนึ่งนะเราจะดูแลต้นที่ตายนึ่งนะครับผม เราสามารถดูแลเขาได้เลยเนาะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งต้นอย่างนี้สามารถทาได้เลยเนาะ คือมันตายนึ่งอยู่แล้วกรีดไม่ออกนะอันนี้ก็3มีดแล้วได้แค่นี้นะ เนี่ยเราจะดูแลเขานะครับผม อันนี้มาแนะนำวิธีการราดปุ๋ยหมักนะ EM นะครับผม หนึ่งฝา หนึ่งกระติก แล้วก็
ผสม เทใส่เลย
ปุ๋ยหมัก 1 แกลลอน